เอาไปได้ไปไปไหว้ก่อนไปไปไหว้ไปไหว้กงก่อนแล้วค่อยมา
ไอ้ก็ห้อย ได้เอา เด็กบ่ได้มาบ่
นะโม นะโม
นะโมจ๋า
อันตุ้ยมาผู้เดียวบ่
ไปแม่
เออมาผู้เดียว
มาผู้เดียว
คือบ่ส่งชาวเด็กมาแน่
เพื่อนไปอันสอนอัน
ยังทันได้หอดบ่กันตะลี
เป็น เป็นอาจารย์สอนธรรมะให้หลวงปู่วิริยะ
เจ็ดนับเอาเจ็ดอ่ะนับสิเจ็ด
โอ้
ไปสว่าง
นับเจ็ด
มา
มาแม่ถือดาบรอ
อาจารย์
เจ็ดนะคะหนูนับมาเจ็ด
อาจารย์สอนกรรมฐาน
อ่ะถอดได้ตะวัน
สอนกรรมฐานเขาสอนเวลาที่
เอาอาจารย์หันมาดูค่ะ
เวลาที่ไปสอน
เจ็ด
หนึ่งสอง
ต้องซัก
โอเคเอาอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งป้าแจ๋ว
น้ำโมขยับมา
ป้ายุน
ขยับมาถ่ายรูปก่อน
นางนางนางหันมองกล้องโอเค
อ่ะเจ็ดนับมาเจ็ด
สวยงาม
น้องนโม
สาม
อันนี้แหละนะ
สามอีกสี่
อ้าวกงเอ้ยกงโยดกงใหญ่กงน้อย
อีกสี่ ไหนดูสี่แล้วใช่ไหม
ความรู้สมอง
ห้าหกเจ็ดอีกสาม
โอ้ยจะแห้งค่ายเลยไปลงสองเดือนแล้วลูก
ใส่บาตรพระอันนี้
ลุง
นี่ทำแบบนี้ลูกนี่นี่แม่จะสอนเออได้
โอ้ มันเป็นปีแล้วมันจะแบบ
ต้องต้องมีคายกับจังแม่
อ่ะ
ผู้พิพากษา
อ้าว
ศาลอุทธรณ์เนี่ยสี่ปีนี้
อ่ะ
เจ็บอยู่บ่
เจ๊มาแล้วเน่า
รักษา รักษาบ่หาย
เขาไปฉีดยา
ยอดรถแล้วบ่จังได้ลงนะแม่ตู้
อยากมาหาเจ้าปู่มาวีก่อน
ยอดรถแล้วบ่
พี่อย่าเจียมมานั่งปิด
มันกำลังสิบ้าโจดแต่ว่ารถมันดับแหละ
จะมาเขาที่ถ่ายรูป จะน้อยที่ถ่ายรูป
รถมันดับ
อ้าวเชิญนั่ง
จบไม่รับ
เอานี่
จ้า คุณป้ายุน
เอ้ยแล้วแล้วเอ้ยกระโถคืนหาโตโตก็บ่รับบัดนี้บัดเอ้ยแล่นไปจ่อยว่าจักเป็นไผโทรมาแม่แล้วเอ้ยจ่อยเอามาเรียก
เอาจะมีได้มิดไว้
อ่ะมาทางนี้อ่ะแม่จะถ่ายรูปให้
โอ้ย
ป้าแจ๋วมองกล้องหน่อย
จ่อย
เออ
อ้าว
มาแล้วเอ้ยก็โทรหาโตสองลบก็บ่รับบัดนี้
บ่แล้วมันก็บ่ได้
เอาไว้
อ่าสวยงาม
คืนนะ
เสียชื่อเลขนะบ่
เออซื้อนี่ศูนย์หนึ่งเก้า
อ่า
ค่อยได้ถือสามงวดซ้อนนะ
อืม
สาธุสาธุ
อันนี้เด้
อันนี้ก็บ่ทันนิมิตนะ
อ่ะหันหน้ามาหาแม่ก่อนคนสวย
คอยผัดแปดหนึ่งเก้าคอยซื้อคอยที่อัน
ยิ้มหน่อยหันหน้ามาหาแม่
แปดหนึ่งเก้าเลย
มาเอ้ย
แล้ว
อ่าเร
ซื้อ็ห้าเอ็นห้าหนึ่งเก้าไว้แล้วแล้วมัน
ว อันนี้ยายตุ้มถ่ายให้อยู่นี่
เอาเย
มือเลข
ลูก
ตุ้มถ่ายให้แล้วนะเอา
ออกเลย จี้ทีม
สาธุสาธุ
จี้
สาธุย
สองัมือแล้วนะจี้เป็นโบใหมุ่
ง สาธ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ก็เลยมาซื้ออัน เดือนเดือนก่อน
อ่ามองกล้อง
เอามาเอามองกล้องกับเยตุ้มหน่อย
อ่ายายตุ้มถ่ายให้แล้วหนึ่งสอง
เจ้าปู่จัดให้ไปบนไว้ถ้าตื้อก็สิเลี้ยงลาบก้อยคือเก่างวดก่อนก็เลี้ยงละรถเว้าพางไปถ้าตื้อคือสิมาเฮ็ดพัฒนาอีก
ดีงามมากเลยสวยงาม แน่ อ่ะนะโมตัวเล็กหันมาลูก
สงสัยมันไปเจอเหตุการณ์แปลกๆเลย
อ่ะหันหน้ามาหายายตุ้มหน่อยอ่ะกอดกันหน่อย
นะโม
ก็มาบอกมันเนาะ
ลูกอ่ะกอดน้องหน่อยเออเก่งมาก
อ่ะกอดน้องเอ้ย
ลูกตาลูกตาน้อยเข้าไปไกล
เอ้ ยได้ได้ได้กอดกันด้วยเอาเอากอดน้องกอดน้องยาย
อ่ะกอดน้อง
ไอ้เดี๋ยวนี่ไปส่งอาหารในปฏิตัวเพิ่นก็ไป
ตุ้มถ่ายแล้ว หอมกัน
จะหัวทำได้
นางให้ค่ะ
เออ น่ารักมากเลย
นางตุ้จีนี่นะตุ้ยเขาว่าบ่มีไฟ
นี่
ส่งแหวนเหล่างาม
เจ็บเจ็บเจ็บอยู่ละเพิ่นจะพากันไป
อันนั้นส่งแหวนเหล่าอยากไปอยู่ถามให้ป้า
อันใดป้า
แกะ
ปิ่นมือ
แต่ว่าต้องให้
แกะแกะ
ให้ป้าปิ่นมือ
ไอ้ตุ้ยโทรถามเพิ่นอยู่วัดบ่ยังพากันไปจังหันไปเพลเพิ่นสันเพ
เออเด็กน้อยมันมี
ขนมบอก
ลบ่
ลุงตันนู่นเพื่อเราให้ไอ้เดียวให้
เออ ก็เรารับได้เสมอ
อีนางยาง
เพื่อเราว่าว่า
ไปไป บ่แล้วเฮาจะกิน
อีนางอีนางยาง
อย่างน้อยมา
อาหารไปบ่
ไปกดพัดลมเบอร์สามให้อาแน่ดูดควัน
เอาผ้าเด้อให้อาตมาสันเขาก่อนเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวโลกไปอีกมันนี่เพื่อเราเอาผ้าน้อยให้หาวนี่ได้นักนักผ้า
เดี๋ยวจะไปที่บ้านนะคะ เดี๋ยวตามไปที่บ้านนะคะ
สีดำ
เพิ่นสันคาบเดียวบ่
สีทอง
ไปไปทุจ้าตาตุ๋ยก่อน
โอลงอัคระทางหลัง
ไปทุจ้าก่อนลูก
ไปเร็วมาเร็วมานี่มาแม่พามา
ได้มาตาม
เนาะงามส่งแหวนงาม
มารับอ่างเปา
นั่นไปไป
อันเร็ว
อันนี้
แล้วกับตา
อันนี้แหวนอุปัตยะ
อ่าทุจ้า
อ่าทุจ้า
เอามา
จ้า ทุจ้าสวย
นะโม
เอานั่งลงนั่ง
นั่งลงค่ะ
นั่งลงแหวนปัตยะแล้วมันเป็นอะไร
ลง นั่งลง อุปัตยะเอากราบแล้วแม่
กราบ
กราบใส่ตัก
กราบ
ก่อน
กราบแล้วแม่
กราบใส่เข่าเนี่ย
เป็นซามูไรหญิงหมด
นี่ เออซามูไร
โอ้เอากราบลง
เออใส่เออเออ
เออ
ยิ้มสวย
เอา
เก่งเก่ง
ยิ้มสวย
เอาให้อังเปา
เก่ง อ่าที่ได้ส่งแดง
เอาไม่มีใครถ่ายรูปโอ้อาตุ้มถ่ายอยู่
ซองแดงจ้า
ใช่แล้วอย่างว่าจะโต๊ะ
ยิ้มสวยด้วยค่ะ
อ่ะอ่ะหันหน้าไปพุ่น
หันหน้ามาหากล้องมาเนี่ย
หันหน้าไปถ่ายรูปเออเอา
หันมาทางนี้
หัน
หันหน้ามา
ซามูไรน้อยหันมาทางนี้หันมาก่อน
อ่า อ่าดูกล้องก่อนลูก
เปิดหน้าหมวกหน่อยลูก
อันอันแปลกแปลกใจนะเป็นบักห้องเตียวเขาก็นึก
เออ เออ
วี่ขนาด
ว่าบักขี้มูกอยู่
สวยงามมากเลย
โอ้ย
อ่ะดูกล้องก่อนดูถ่ายเราบอกโอ
เต้นะ
ถ่ายแล้วถ่าย
เค
มาแม่ยุ้ยเข้ามาพี่
แล้ว
อันต๊อก
พุทธคุณพุทธคุณ
ต๊อกเต่านี่ก็งงมาก
อ่ะเข้าไป
เออไอ้นางถ่ายต่อเลย
ว่ามันอยู่เป็นแบบ
ตัวจะคือได้สิ้นแดงหนึ่งแท้
อ่ะยายตุ้มมายายตุ้มมา
กดตัวนี้เลย
สิ้นเสื้อมานะ
เข้าไป หนึ่งสอง
ยกโป้ยกโป้ ยกขาวๆพูดอ่ะยกนิ้วโป้พูดเบื้องกองพูด่
หนึ งสอง
พูด เออเออ ยังแข็งยังแข็ง
อ่า